สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับ มือถือนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ กดปุ่ม power นะครับแล้วกดไม่ติด นะครับ ถ้าใครเป็นปัญหานี้อยู่นะครับ เป็นของ Android นะครับ หรือ Oppo หรือเครื่องอื่นนะครับ แต่ในที่นี้ผมของผมเป็น Oppo เนาะตอนนี้ครับ ก็เลยจะมาสอนวิธีแก้ปัญหานะครับ ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมนะครับ ถ้ากดไม่ติดนะ ให้คุณผู้ชมหาปุ่ม power นะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มลบเสียงนะครับ ลบเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้กดพร้อมกันนะครับ แล้วทิ้งไว้ สามสิบ วินะ เดี๋ยวกดตามผมเลยนะครับ กดพร้อมกันเลยนะครับ จนกว่าจะมีเปิดเครื่องอ่าขึ้นมาอย่างนี้คือได้แล้วนะครับ เราก็ปล่อย นะครับ อ่า เดี๋ยวรอให้เครื่องเขารีเซ็ตนิดหนึ่งครับ ถ้าขึ้นโลโก้ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือเปิดได้นะครับ ถ้าใครเปิด สามสิบ นาทีอ่าสามสิบ วินาทีไม่ได้นะครับ ก็ลองเปิด หนึ่งนาทีนะครับค้างไว้หนึ่งนาที อ่าถ้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ English นะครับ แล้วก็ไปที่ Reboot นะครับ กดโอเค นะครับ อ่าแค่นี้ครับ เครื่องก็สามารถเปิดได้แล้ว ง่ายๆเลยครับผม เป็นวิธีง่าย ๆนะครับ ที่แนะนำกัน ยังไม่ต้องไป ร้านซ่อมก็ได้ครับ ลองทำตามวิธีนี้ก่อน เพราะว่าบางท่านไปถึงร้านนะครับ อาจจะไม่ได้เสียก็ได้นะครับ ช่างเขาก็อาจจะใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาให้นะครับสำหรับเครื่องที่เป็นเรื่องรุ่นเก่านะครับ อันนี้ของผมรุ่นนี้ก็น่าหกปีเกือบเจ็ดปีแล้วแหละ นะครับมันก็เลยมีปัญหาบางครั้งเป็นบ่อย ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ในการเปิด บางครั้งเปิดติดปกติ บางครั้งก็ต้องใช้วิธีนี้มาแก้ปัญหานะครับ โอเคเนี่ยเข้ามาแล้วใช้งานได้ปกติแล้ว นะครับผมอ่าถ้าใครเป็นอยู่นะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ ก่อนก่อนจะไปร้านนะครับ มาดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ ลองแก้ไข โดยใช้ปุ่ม power กับปุ่มบวกลบนะครับ เสียงเพิ่มเสียงอะไรเงี้ยครับ กดพร้อมกันค้างไว้สัก สามสิบ วิจนถึง หนึ่ง นาทีนะครับ ถ้าใครลองทำตามนี้แล้ว นะครับ รอบแรกไม่ได้ลอง ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ สักสองรอบถ้าไม่ได้จริง ๆ อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์แล้วครับ อาจจะเป็นที่แบตหรือเป็นที่บอดี้บอร์ดนะครับ ข้างในอันนี้ก็ต้องไปที่ร้านนะครับผม โอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าใคร ติดปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ลองใช้วิธีนี้ลองแก้ปัญหาดูก่อนนะครับผมโอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าใครแก้ได้นะครับ หรือไม่ได้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ผมจะได้รู้หรือลองหาวิธีใหม่มาให้นะครับผมโอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ